สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคมกันดีกว่านะครับ เป็นไพ่ของ ราชินีถือดาบหรือว่า Queen of Swords เข้ามา เจมภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังกางมือออกไปเลยเหมือนกับจะให้โอกาสการตัดสินใจของความรักเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์หรือว่าครั้งสุดท้ายแล้วนะ ไพ่ใบนี้ก็เลยบ่งบอกตัวตนของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ว่าเวลาคุณจะทำร้ายใครหรือเวลาคุณที่จะตบหรือเจ็บหรือตัดใครสักคนหนึ่งไปอ่ะคุณมักจะเป็นคนที่ยื่นมือให้เขาก่อน ยื่นสิ่งดีให้เขาก่อน ยื่นความรักให้เขาก่อนให้โอกาสเขาจนถึงที่สุดจนตัวเองเนี่ยถือดาบในมือมานานแล้วจนเองเจ็บมานานเสียใจมานานกับความรู้สึกที่ ให้เขาทำร้ายเราปล่อยให้เขาทำร้ายเราปล่อยให้เขาไปหาคนอื่นปล่อยให้เขานอกใจ Queen of Swords ก็เลยแนวว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรช่วงนี้เหมือนเราเริ่มคิดเริ่มตัดสินใจแล้วว่าสิ่งที่เราให้ไปด้วยความรักด้วยความจริงใจเนี่ย เขายังอยากจะตัดใจอยู่หรือเปล่าเขายังจะแบบอยากจะทำร้ายกันอยู่หรือเปล่า ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีมังกรท่านเนี่ยจะมีการที่ทำลายสิ่งดีที่หยิบยื่นทำลายความรู้สึกดีๆทำลายความรักที่มีต่อกันโดยการจากลาโดยการมองเราไม่ดีโดยการเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะนอกใจหรือว่าไปหาคนอื่น พลังงานของไพ่ใบต่อมาก็เลยมีไพ่ของการที่เป็น3ถ้วยหรือ Three of Cups พอคุณเริ่มตัดนะครับเริ่มตัดเริ่มปล่อยเริ่มถือดาบในมือแล้วเนี่ยโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วเนี่ยมันจะเป็นการที่เวลาครั้งสุดท้ายที่ไรหรือกอดสุดท้ายของเขาที่ไรเนี่ย Three of Cups เขามักจะกลับมาเฉลิมฉลองกลับมาเป็นพูดจาดีกลับมาคุยกันดีกลับมานึกถึงสิ่งดีที่เคยมีต่อกันมา ก็เลยทำให้ว่าดวงความรักของชาวราศีมังกรเนี่ยคนรักเวลาเขาจะเสียคุณไปจริงๆหรือเวลาคุณรู้สึกเหมือนกับจะตัดใจนะครับตัดใจให้โอกาสเขาเป็นสุดท้ายหรือว่าพอแล้วถือดาบในมือมานานแล้วถูกทำร้ายมานานแล้ว3ถ้วยเจนภาพของพลังงานของคน3คนที่อยู่กันแบบพ่อแม่ลูกอ่ะเขาเพิ่งรู้สึกรู้ตัวว่าสิ่งดีๆที่มีให้กันเนี่ยมันเยอะพอมันเยอะมากๆพอมีความรักให้กันมากๆแล้วเนี่ย นะครับไม่เหมือนกับความรักที่ชาวราศีมังกรท่าน คนรักกลับมา เฉลิมฉลอง กลับมาขอคืนดีกลับมาขอพูดจากลับมาขอติดต่อเจรจากลับมาขอนึกถึงความรักการเป็นอยู่ที่ดีการกินอยู่การช่วยเหลือ การใช้เวลาการเป็นครอบครัวกัน ก็ทำนายว่าหลายๆคนเนี่ยมีการมองถึงการที่วางแผนครอบครัวคู่ชีวิตหรือว่าวางแผนสร้างครอบครัวพ่อแม่ลูกพอคุณเริ่มรู้สึกว่าเหมือนกับพอคนรักของเราเนี่ยไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นแต่เราพยายามทำให้เขาตื่นรู้พยายามหยิบยื่นสิ่งนี้ให้มาตลอดพยายามให้เขาเห็น3ถ้วยความรักความเข้าใจมาตลอดแต่พอคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองถือดาบในมือเริ่มนิ่งเริ่มตัดหรือโอกาสสุดท้ายแล้วนะ โอกาสสุดท้ายในชีวิตของเขาเนี่ยเขามักจะกลับมาเด็กถือเหรียญใบที่3เห็นไหมครับคนคนหนึ่งถือโล่ในมือแล้ว เราเข้มแข็งเราปกป้องตัวเองเราเริ่มกลับมาอยู่ตัวได้เราเริ่มมีชีวิตการเงินการงานหรือว่าดวงชะตาเด็กถือเหรียญหมายความว่าการปกป้องตัวเองการเข้มแข็งแข็งแกร่งด้วยขาของตัวเราเองและหนึ่งสมองสองมือของเราครับ ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรช่วงนี้มีพลังงานดีตรงที่ว่าเด็กถือเหรียญการอยู่ในที่ที่มีความสุขการอยู่ในที่ที่มีการเงินการงานมั่นคง มีสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณครับ ทำให้ดวงชะตาช่วงนี้เหมือนกับคุณได้รับสิ่งดีๆในชีวิตการเดินทางในชีวิตที่ดีการอยู่ในที่ของเราและมีเงินทองไหลมาเทมามีบุญวาสนาโดยการที่เด็กถือเหรียญหมายความว่า เห็นไหมเข้มแข็งแข็งแกร่งได้รับการปกป้องดูแลจากคนรอบข้างกัลยาณมิตรที่ดีญาติสนิทมิตรสหาย ก็เลยทำให้ว่าดวงชะตาของราศีมังกรเนี่ยเรื่องความรักเนี่ย มีคนนำพาการเงินความรักการปกป้องดูแลช่วยเหลือเนี่ยเห็นไหมการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับคนรัก ได้อย่างดีมีสุขผมทำนายแล้วว่าคุณอาจจะมีความรักที่ดีอยู่แล้วในตอนนี้หรือความรักใหม่ที่ดีแล้วความรักที่เหมือนกับมีคนเข้ามาให้โดยเฉพาะกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมรอบข้างคนรอบข้างให้การยอมรับให้การเรียนรู้ให้การช่วยเหลือดูแลเห็นคุณค่าเราอาจจะพบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆสำหรับคนโสดมีโอกาสพบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเพื่อนที่ดีนะครับที่เข้ามาเหมือนกับเป็นพลังงานดีๆให้กับชีวิตเรา เริ่มจากการเป็นเหมือนกับคนแนะนำนะครับการเดินทางนะครับการท่องเที่ยวทางไกลทางโซเชียลซึ่งเป็นไพ่สามถ้วยกับเด็กถือเหรียญหมายความว่าพบเจอความรักที่เห็นคุณค่า นะครับมีการทำสิ่งดีนะครับมากกว่าเดิมการวางแผนชีวิตการวางแผนพ่อแม่ลูก พอคุณเริ่มมีชีวิตที่ดีมีความสุขมีความรักที่ดีเข้ามาเนี่ยหรือยืนอยู่ด้วยการที่โฟกัสเรื่องการเงินไปเลย การเงินดีนะครับปกป้องตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ รักแท้มันไม่ได้หายไปไหนเลยอะ เพราะพลังงานของไพ่ใบที่4คือ The Lover ครับ มันคือพลังงานของความรักแท้คู่แท้ ที่สุดท้ายคนรักของชาวราศีมังกรหรือท่านที่เลิกลาหรือจากไปหรือทำร้ายกันไปเนี่ยพอคุณเริ่มอยู่ดีมีสุขเริ่มตัดเขาได้เริ่มโอกาสสุดท้ายแล้วนะ โอกาสสุดท้ายที่ไรเนี่ย เขามักจะ The Lover กลับมานั่งรอคอยความรักจากคุณกลับมานั่งรอคอยรักแท้ของคุณแต่เวลาเขาทำสิ่งดีๆเนี่ยสิ่งไม่ดีไปเห็นไหมใส่เสื้อสีดำอะ เวลาเขาโกหกหลอกลวงนอกใจหรือทำร้ายคุณไปเนี่ยเขามักจะไม่เห็นความรักแท้หรอกเขามักจะไม่เห็นหรอกว่าเรารักกันมากแค่ไหนอะ แต่ The Lover ใบนี้หมายความว่าชาวราศีมังกรในช่วงวันที่1ถึงวันที่15มีนาคมเนี่ยคนรักที่ทำไม่ดีทำเลวทำชั่วหรือว่านอกใจหรือโกหกหลอกลวงคุณไปเนี่ย มีการกลับมาขอความรักคืน กลับมาเพราะรักคุณมาก เขาเริ่มรู้ตัวแล้วนะว่าเขาทำร้ายคุณมากแค่ไหนอ่ะ สุดท้ายเขายิ่งเสียสิ่งดีๆไปเท่านั้นสุดท้ายเขายิ่งสูญเสียรักแท้ไปแค่นั้นเท่านั้น ก็เลยทำมีการที่เขากลับมาด้วยความรู้สึกที่กลับมาเห็นคุณค่ากลับมาขอความรักกลับมาขอคืนดีผมขอทำนายให้แบบนี้เลยเพราะเขาจดจำวันสำคัญวันเดือนปีเกิดของคุณสองคน จดจำวันเวลาที่มีด้วยการจดจำครอบครัวที่เราเคยให้แก่กันความรัก ที่มีให้แก่กันนั่นเองครับ ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านคนที่มีปัญหาเรื่องความรักมีคนกลับมาพูดคุยติดต่อเจรจาขอคืนดีขอความรักคืน แต่คุณ ตัดและเพราะเจ็บมาเยอะ ตัดเพราะเอื้อมมือไปเยอะ นะครับเอื้อมมือไปให้เขาทำให้เขารู้สึกรู้ตัวมาเยอะแต่เขาไม่รู้สึกตัวสักทีจนคุณเนี่ย เลือกที่จะตัดดีกว่า กลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ให้สิ่งดีไปเท่าไหร่รักมากแค่ไหนสุดท้ายเขาเคยทำลายมันไปแล้วอ่ะมันยากที่จะกลับมาเหมือนเดิมครับ ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงของวันที่1-15 มีนาคมคือดวงของดวงชะตา ช่วงนี้มีเสน่ห์มีสง่าราศี นะครับมีดวงดาวหมายความว่ามีชื่อเสียง ขอข้ามมาที่ไพ่ใบนี้ด้วยกันพร้อมกันเลย เด็กถือเหรียญด้วยนะกันนะครับ คือเรื่องของการเงิน ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านชื่อเสียงเงินทองไหลมาเทมาเป็นปีแห่งความรักของชาวราศีมังกรหรือปีงูทองที่ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยได้รับชีวิตที่มีความมั่นคงเรื่องของการเงิน อย่างที่บอกครับหลายคนมีได้รับรางวัลได้รับเงินก้อนได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์พลังงานดีๆจากคนรักคนรอบข้างการให้การยอมรับการให้การช่วยเหลือเรื่องการเงินและ support คุณเรื่องชะตาชีวิตที่มีความสุข มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ก็เลยทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรมีโอกาสพบเจอ คนรักคู่บุญนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลเข้ามา support คุณสายเปย์ นะครับและมีโอกาสที่จะถึงขั้นมั่นหมายมีบุตรเนี่ย3ถ้วยเนี่ยถือเหรียญมีโอกาสได้รับการปกป้องดูแลสร้างครอบครัวเป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้สร้างครอบครัวในที่นี้หมายความว่าอยู่บ้านซื้อรถใหม่ขึ้นบ้านใหม่มีบุตรเดอะสตาร์ นะครับหรือหลงรัก อุปถัมภ์รักแท้ที่มาด้วยความห่วงใยความบุญนะครับความบุญสายบุญอะไรอย่างเงี้ย หนุนนำเกื้อหนุนทำให้ใครก็ตามที่โสดอยู่ช่วงนี้มีสง่าราศีเห็นไหม Queen of Swords เป็นราชินีนะครับที่มีความสง่างามและ หน้าตาดีมีเสน่ห์มีคนรักคนอุปถัมภ์แต่แค่อย่าเอาพลังงานลบ toxic เนี่ย มามองตัวเองแบบนั้นมาถือดาบมาทำลายตัวเองนะครับอย่าไปคิดลบกับตัวเองอย่าไปคิด toxic อย่าไปมองในแง่ลบพยายามนิ่งและคิดให้มากๆและมีสติเปิดรับความสุขทำให้ดีที่สุดในเรื่องของความคิดความสัมพันธ์ของเราก็พอแล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ก็เลยทำนายว่าพลังงานทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีมังกรดวงชะตาโดดเด่นเรื่องการเงินชื่อเสียงเงินทองไหลมาเทมาความรักมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินชื่อเสียงอุปถัมภ์หน้าตาดี เมตตาเราใส่ใจดูแลมีบุตรมีครอบครัวสร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตส่วนคนที่รักที่เลิกลาหรือจากไป มีการกลับมาขอโอกาสขอคืนดีและ เสียดายครับถ้าคุณไม่กลับไปเขาอยากจะปกป้องเหรียญและเขาอยากจะปกป้องสิ่งเหล่านั้นที่เขาเคยทิ้งเหรียญเห็นไหมหนึ่งเหรียญน่ะ เคยวางโล่อันนั้นทิ้งไปเคยวางสิ่งที่มันปกป้องดูแลช่วยเหลือกันไปเคยวางสิ่งดีเหล่านั้นทิ้งมันไปเคยมองข้ามมันไปอ่ะ วันนี้เขากลับมารักษาเขากลับมารักษามันเขากลับมาแบบอยากจะปกป้องมันอ่ะแต่มันไม่ทันแล้วครับหลายๆคนเป็นอย่างนั้นนะ เพราะพลังงานของไพ่ใบต่อมาเป็นพลังงานของไพ่สี่ดาบมันไม่ทันแล้ว เพราะสี่ดาบคือมันเจ็บจนน้ำตามันเป็นแม่น้ำแล้วอะ ชาวราศีมังกรท่านอาจจะเสียใจร้องไห้เจ็บปวดนิ่งเฉยทนเจ็บปวดทนเหน็ดเหนื่อยมานานกับการยอมกับการปล่อยเขาทำร้ายเราครับเพราะเราอยากจะรู้ว่าเขาจะรักเราเมื่อไหร่เขาจะรู้สึกว่า เราไม่รักกันตอนไหน ฉัน Four of Swords หรือไพ่สี่ดาบก็เลยแม้ว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราได้เบรกแล้วกับความทุกข์มานานกับความเสียใจมานาน ใครที่เจ็บมานานเสียใจมานานน้ำตาไหลมานานเนี่ยหรือถูกทำร้ายมานาน มันไม่ต้องกลับไปแล้วเพราะมันเจ็บมันนิ่งมันอยู่ได้แล้วเราไม่ต้องการที่จะกลับไปเจ็บหรือกลับไปทนทุกข์กับสิ่งที่เคยถูกทำร้ายทนมานานแล้วนั่นเองแหละครับ แต่ใครก็ตามที่เป็นไพ่สี่ดาบหมายความว่าเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ยกลับมาให้โอกาสกันได้นะก็เลยแนะนำว่าใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ย อาจจะเป็นการกลับมาเห็นคุณค่ากลับมารักษา กลับมาเห็นคุณค่ากลับมาขอคืนดีในวันที่มันยังเป็นสี่ดาบในวันที่ยังไม่ได้สายเกินแก้น้ำตามันยังไม่ไหลถึงขั้นแบบเจ็บปวดทรมานไปไกลเกินอ่ะ เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปยังกลับมาแก้ไขได้แต่ถ้าเกิดปล่อยกันไปแล้วเสียกันไปแล้วเนี่ยอย่ากลับมาทำรักษากันอย่ากลับมารักกันในวันที่ มันพังไปหมดแล้วอ่ะมันทำร้ายกันขนาดเนี้ยไม่เหลือสิ่งดีไม่เหลือความรักมันหมดแล้วอ่ะที่รักเธออ่ะนะครับฉะนั้นพลังงานของไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ Eight of Pentacles หรือไพ่8เหรียญครับ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนมีนาคมจะโดดเด่นเรื่องการเงินการปกป้องมีคนเข้ามาเหมือนกับ ทนุถนอมอ่ะเห็นไหมผู้ชายคนหนึ่งถือเหรียญถือ การปกป้องไว้ในมือแล้วเหมือนกับดูแลสิ่งเหล่านั้นอย่างดี ก็เลยตอบว่าชาวราศีมังกรหลายๆท่านมีความมั่นคงในชีวิตช่วงนี้อาจจะมีการที่ประสบชัยชนะประสบความสำเร็จประสบความมั่นคงมั่งคั่งในการดูแลตัวเองและมีคนรอบข้างให้การยอมรับให้การปกป้องดูแลช่วยเหลือด้วยเขาเรียกว่าบุญหนุนนำอ่ะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เจอปัญหาความรักเจอสิ่งไม่ดีก็จะเจอสิ่งดีเข้ามาก็จะผ่านไปพ้นไปด้วยดีด้วยกันปกป้องดูแลตัวเองได้คุ้มกันภัยมีเกราะคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตาเดอะสตาร์ คนรักคุ้มกันคุ้มครองคนรัก คนลางานรอบข้างให้การเมตตา อุปถัมภ์เนี่ยประมาณนี้เลยครับ ก็เลยทำให้ชาวราศีมังกรช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับการเงินที่มั่นคงค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องเหล่านั้นรางวัลโชคลาภเงินทองไหลมาเทมามีชื่อเสียงและเงินทองไหลมาเทมาครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของราชินีถือถ้วยหรือว่า Queen of Cups เข้ามาครับจากคนที่เคยเจ็บเคยเสียใจเห็นไหม Queen of Swords อ่ะกลายไปถือถ้วยไว้ในมือ อะไรที่มันเจ็บอะไรที่มันทุกข์ ตัดมันไปซะปล่อยมันไปซะ เพราะ Queen ถือถ้วยหมายความว่าโฟกัสแค่ความรักดีๆโฟกัสแค่ชีวิตของคุณที่ดีโฟกัสแค่สิ่งดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็พอแล้วอะไรที่มันเจ็บหรือเสียปัจจัยหรือเหมือนกับปล่อยมันไปแล้วอะ เราเปิดโอกาสให้สิ่งดีๆในชีวิตตัวเองเราเลือกให้ตัวเองเหมือนกับได้รับสิ่งเหล่านั้นที่ดีได้แล้วนะเพราะเราถือดาบมาเยอะเราเจ็บมาเยอะเราเสียใจมาเยอะแล้วนะ ซึ่ง Queen of Cups ก็เลยทำให้ว่าช่วงนี้ชาวราศีมังกรมีโอกาสการโดดเด่นเรื่องจิตใจที่มีความรักดีๆโอกาสในเรื่องของความรักความสุขการเงินชีวิตที่มีสิ่งดีเข้ามาครับและพลังงานของคนรอบข้างเนี่ย ค่อนข้างจะเหมือนกับเขารู้ว่าคุณเป็นคนดีแค่ไหนคุณเชื่อมั่นในหัวใจและการกระทำของตัวเองก็พออะไรที่มัน toxic อะไรที่มันไม่ดีเนี่ย ก็ปล่อยมันผ่านไปเหมือนกับคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะถ้าไม่ชอบนะครับหรือว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองมันไม่ได้เป็นคนดีอย่างนั้นอ่ะหรือดวงชะตาเรามันยังแย่อยู่อย่างเงี้ยก็ปล่อยผ่านไปได้นะครับไม่ต้องรับคำทำนายแบบที่มันแบบดีๆก็ได้ถ้าไม่อยากจะได้รับนะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตัวเองแบบอยากจะได้จริงก็น้อมรับคำทำนายผมก็จะพิมพ์ไปว่าขออวยพรนะครับส่วนใครที่บอกว่าไม่เห็นจะเป็นเลยไม่เห็นจะเป็นอย่างนี้เลยจะดีกี่โมงนะครับอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ อะไรแบบด่าอย่างเงี้ยนะครับมัน toxic อ่ะคุณก็เก็บความ toxic อันเนี้ยนะครับจนกว่าคุณจะหายดีนะกันจนกว่าคุณจะแบบ ชีวิตคุณจะคิดความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นนะครับเพราะถ้าเกิดเรากักขังตัวเองนะครับอันนี้ทำนายด้วยความเจ็บด้วยความทุกข์ด้วยความเลวด้วยความชั่ว ด้วยความที่นิสัยตัวเองเนี่ยมันเป็นคน ถ้าเกิดจะด่าเนี่ยไม่อยากจะด่านะครับที่มันอยู่ในนรกอะนะครับแล้วมันก็โหยหาความแบบความดีเข้าตัวแต่เอาความชั่วเอาความคิดลบๆความปากเร็วๆเนี่ยให้กับคนอื่นเนี่ย แล้วมันจะได้ดีเมื่อไหร่ล่ะครับ ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ The Hermit ครับ ปล่อยอะไรที่มันเป็นรากสลักปักออกจากตัวเราซะปล่อยอะไรที่มันเป็นความทุกข์ผูกพันธนาการเอาไว้ออกจากตัวเราซะ อะไรที่เลวอะไรที่ชั่วอย่าเอาไปให้คนอื่นอย่าเอาไปทำร้ายตัวเองไม่ต้องทำร้ายตัวเองก็ได้ นะครับและ The Hermit มองหาความรักดีๆมองหาสิ่งดีๆหยุดทำร้ายตัวเองได้แล้วนะหยุดทำชั่วทำเลวได้แล้วนะเพราะ The Hermit หมายความโอกาสชีวิตของคุณเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับแค่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ผูกรากเหง้าไว้อะ เหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนกับถูกพันธนาการด้วยความทุกข์ความชั่วความเลวมานานเนี่ยและยังขังตัวเองไว้อยู่แบบนั้นเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ต้นนี้หรอก The Hermit ที่มันถูกรากลึกลงไปแล้วฝังรากลึกไปแล้วจนกลายเป็นสันดานหรือว่าสันดอนที่มันขุดแล้วมันแก้ไม่ได้มันแก้ไม่หายอะครับฉะนั้น The Hermit คือ เราปล่อยความเลวๆไปเถอะเราปล่อยพลังงานลบๆปล่อยสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตเถอะ นะครับอย่างน้อยถ้าตัดได้ตอนนี้มันก็ไม่ต้องติดตัวเราไปจนตาย มันเจ็บตรงนี้มันจบตรงนี้แล้ว โอกาสดีๆมีเสมอครับ The Hermit คือคำทำนายที่มีข่าวสารดีๆข้อมูลดีๆความเขาเรียกว่าอะไรกำลังใจดีๆให้กับคุณ ฉะนั้นใครก็ตามที่ถูกพันธนาการไว้อยู่ The Hermit ครับ เขาไม่ได้ทำร้ายคุณเลยนะถ้าคุณไม่ทำร้ายตัวเองเขาไม่ได้ทำร้ายคุณเลยนะถ้าคุณกล้าที่จะตัด ต้นไม้ที่มันปลูกมานานอย่างเงี้ย มันปลูกมานานก็จริงแต่ต้นไม้ต้นนั้นมันไม่เคยออกดอกออกผลเลยอะ เราก็ตัดมันเถอะ นะครับเกิดประโยชน์กว่าด้วยซ้ำ นะครับฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมังกรท่านว่าอาจจะดีกี่โมงนะครับเนี่ย มันเขียนมาแล้ว keeping up ถ้าอยากจะดีอ่ะอย่าลืมกระทำด้วยนะอย่าลืมทำเพื่อตัวเองด้วยนะอย่าลืมที่จะ ใช้การกระทำนะครับให้กับตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ถามแต่ตัวเองไม่ดูดูแต่เวลาดูแต่นาฬิกา นะครับสุดท้ายมันก็ไม่ดีทันทีหรอกเพราะคุณเอาแต่อยู่กับติดอยู่ในวันเวลาติดอยู่กับชั่วโมงติดอยู่กับสิ่งที่มันไม่ดีครับฉะนั้นจงให้เวลาตัวเองจงให้คำทำนายนี้เป็นของคุณและเปิดรับมันด้วยใจเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เห็นไหมเขามือกุมที่หัวใจอ่ะก็ถามว่าจะดีกี่โมงเขาไม่ถามนะแต่เขาเชื่อว่าวันใดวันหนึ่งเขาจะดีครับอาจจะไม่ใช่วันนี้หรอกอาจจะไม่ใช่เดือนนี้หรอกแต่แน่นอนครับทุกคนครับบนโลกใบนี้ จะวันใดวันหนึ่งนะครับมันจะมีแน่นอนครับฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าจงใช้เวลาให้กับตัวเราจงพยายามคิดถึงตัวเองเยอะๆและคำทำนายนี้จะดีกี่โมง มันจะดีทันทีครับถ้าคุณเริ่มที่จะให้เวลากับตัวเองให้กับใจตัวเองและเปิดรับวันเวลาดีๆเข้ามาไม่ใช่อยู่กับวันเวลาในอดีตแล้วมาถามว่าดีกี่โมงติดอยู่กับเวลาเก่าๆนิสัยเก่าๆความ toxic ความเจ็บปวดความทุกข์ แล้วมันจะดีกี่โมงล่ะครับผมก็ถามคุณไปกลับเช่นกันว่าคุณจะเป็นคนดีกี่โมงอันนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกเพราะว่ามันเป็นการด่าส่วนคอมเมนต์ที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ผมก็พูดไปนิดนึงแล้วกันนะครับว่าคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆเนี่ยเวลาเจอผมต่อหน้าเนี่ยผมก็ไม่เห็นจะกล้าพูดอะไรกับผมต่อหน้าสักคนหนึ่งเลย ก็เห็นได้แต่แบบก้มลงก้มหน้านะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ